ทำอะไรอยู่คะ
ต้นต้นไม้จ้า
อะไรนะคะ
ไม้
ล่ะคะ ทำให้เสร็จนะคะ มาทางนี้ด้วยสิคะ มาทางขวาด้วยค่ะ ทางขวาด้วยนะคะ โอ้นุดนิดนึง มีเรดอาร์นิดนึง แบบว่าเหมือนพริตตี้อะต้องเซ็กซี่อะค่ะ เซ็กซี่ก็สายน้ำ
โพสท่าเลยพี่โพสท่าหน่อย Action
Hello
เฟิร์ส action นะ
pretty girl wow who are you มาทางนี้สิลูกเออมาทางนี้ค่ะมาทางกล้วยไม้หน่อยรดดอกกล้วยไม้ด้วย กล้วยไม้ด้วยนะคะ รดคนต้นมันนะคะลูก กล้วยไม้อะลูกไม่รดหรอคะพอแล้วมั้งเนาะ enough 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 hard work.
พอถ่ายหน้าเจ้าของแล้วมาถ่ายขี้ด้วยขี้ดำที่ผายมึงกินอะไร